รักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นี่คือเครื่องหมายภายนอกที่ได้ยินที่ได้เห็นชัดเจนเป็นเครื่องหมายแรกของศีลสมรส อีกเครื่องหมายหนึ่งก็คือการมอบแหวน เห็นไหมครับ เครื่องหมายภายนอกของศีลประการที่หกศีลเจิมคนไข้คืออะไร คือการเจิม แต่ก่อนเขาเรียกว่าศีลทาสุดท้าย ฟังแล้วมันไม่สร้างสรรค์เหมือนทาแล้วสุดท้ายแล้วไม่ต้องทาอีกตายเดสมอนเล่เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลย เขาเลยเปลี่ยนแบบศีลเจิมคนไข้ เจิมเพื่อที่จะให้มีชีวิต เพื่อที่จะให้ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ นั่นคือเครื่องหมายภายนอก ศีลบวชพระสงฆ์หรือว่าศีลบรรพชาเครื่องหมายภายนอกมีหลายอย่าง หนึ่งที่สำคัญการปกมือ ปกมือเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะทั้งบวชสังฆราชทั้งบวชพระสงฆ์การปกมือเครื่องหมายภายนอกอีกอันหนึ่งก็คือการเจิมเหมือนกันเจิมที่มือ นะเพื่อว่ามือจะได้เป็นมือที่ศักดิ์สิทธิ์มือจะได้เป็นมือที่ถวายบูชามิสาขอบพระคุณ ตอนนี้มาดูว่าศีลมหาสนิทเครื่องหมายภายนอกคืออะไรเดี๋ยวพี่น้องดูต่อไปสรุปแล้วก็คือว่าศีลศักดิ์สิทธิ์หมายถึง เครื่องหมาย หรือเครื่องมือภายนอกที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตั้งขึ้นผ่านทางพระศาสนจักรเพื่อให้เครื่องหมายนั้น ประทานความรอดประทานพระสถานพระคุณพระพรให้กับผู้รับศีล พี่น้องที่รัก พระศาสนจักรถือว่าศีลมหาสนิทนั้นเป็นศีลที่สำคัญที่สุด เพราะว่าศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลางของศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆพี่น้องอาจจะยังไม่เข้าใจเอ๊ะมันเป็นศูนย์กลางอย่างไร เอาล่ะอธิบายนิดหนึ่ง เวลาที่จะรับศีลล้างบาปเนี่ย พ่อเอกชัยคนหนึ่งล่ะ จะ พยายามให้ผู้รับศีลล้างบาปรับศีลล้างบาปในมิสาหรืออย่างน้อยก่อนมิสาเห็นไหมครับรับศีลล้างบาปก็รับศีลล้างบาปในมิสา แก้บาป แล้วก็แก้บาปเพื่อที่ว่าเราจะได้คืนดีกับพระเป็นเจ้าเพื่อเราจะได้รับศีลมหาสนิทถูกไหมครับ เห็นไหมครับมันเกี่ยวข้องกัน ศีลอะไรอีกศีลกำลังแน่นอนที่สุดรับในมิสา ศีลสมรส พิธีสมรสในมิสา มีศีลเจิมคนไข้นั่นแหละครับที่ไปเจิมที่โรงพยาบาล ที่ไปเจิมที่บ้าน นะคงไม่มีใครหามคนไข้มาที่วัดแล้วให้พระสงฆ์เจิม โอเคอันนั้นยกไว้ศีลหนึ่ง ศีลบวชแน่นอนในมิสา สรุปแล้วก็คือว่า มิสซาหรือศีลมหาสนิทเนี่ย นะเราไม่สามารถที่จะเสกปังและเหล้าองุ่นนอกมิสซาได้ เราไม่สามารถที่จะทำให้ปังปังและเหล้าองุ่นกลายเป็นพระกายและพระโลหิตหรือกลายเป็นศีลมหาสนิทได้นอกมิสซาต้องเสกบนพระแท่นในมิสซาเท่านั้น และศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เล่ามานั้น ส่วนมากร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถวายหรือว่าประกอบในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณหรือในพิธีศีลมหาสนิท เราจึงถือว่าศีลมหาสนิทนั้นเป็นศีลที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นศูนย์กลางของศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตั้งศีลมหาสนิทระหว่างอาหารค่ำมื้อสุดท้าย กับบรรดาอัครสาวก เราฟังในบทอ่านที่สองซึ่งเป็นบทอ่านที่เขียนโดย บทจดหมายของนักบุญเปาโล นักบุญเปาโลนั้นนะครับมีความสัมพันธ์กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าตัวเป็นๆแต่ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว แล้วนักบุญเปาโลตอนนั้นชื่อเซาโลออกเบียดเบียนคริสตชน ฆ่าหมดฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า แต่ที่สุดพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ปรากฏองค์มา ให้เปโตรให้เปาโลให้เซาโลเนี่ยได้เห็น เซาโลจึงรู้ว่าโอ้ คนที่ชื่อเยซูที่เคยได้ยินว่าประกาศที่เคยได้ยินว่าทำอัศจรรย์ที่เคยได้ปลุกคนตายกลับเป็นขึ้นมานั้นไม่ใช่ของปลอม ของจริง เซาโลนั้นนะครับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะครับ และจากนั้นเขาได้ เขียนบันทึกสิ่งต่างๆที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้สั่งสอน โดยท่านนั้นพยายามที่จะศึกษาย้อนหลัง จากผู้รู้ทั้งหลายที่ได้มีชีวิตร่วมสมัยกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าจดหมายนักบุญเปาโลที่เขียนถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเขียนได้ลึกซึ้งมาก เขียนได้ชัดเจน เขียนได้แบบเจาะลึกจริงๆเพราะว่าท่านแม้ไม่ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าตัวเป็นๆแต่ก็ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้เสด็จกลับคืนชีพเสด็จสู่สวรรค์และปรากฏองค์แก่ท่านที่หน้าประตูเมืองดามัสกัส เพราะฉะนั้นในบทอ่านที่สองนั้นเราจะเห็นว่า ได้พูดถึงพระเยซูเจ้าตั้งศีลมหาสนิท ในอาหารค่ำมื้อสุดท้าย วันพฤหัสบดีที่ห้องชั้นบนเนินเขาซิโยนเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลพระเยซูเจ้าตั้งศีลมหาสนิทอย่างไรพี่น้องมาดู พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระองค์รับประทานอาหารกับ อัครสาวก อาหารหลักของเขา ถ้าเป็นเราก็คือข้าว แต่สำหรับชาวยิวนั้น รับประทานขนมปัง ถ้าพระเยซูคริสต์เจ้ามา ตั้งศีลมหาสนิทอยู่แถวอีสานพระเยซูคริสต์เจ้าคงจะยกก้อนข้าวเหนียวขึ้นมานะครับ อ่านี่คือกายของเรา <laughs> จงเอาไปปั้นแบ่งกินให้ทั่วกันเถิด <laughs> แล้วก็ยกสาโทขึ้นมา <laughs> จงเอาไปแจก ไปกินให้ทั่วกันเถิดวงเล็บเมาให้ทั่วกันเถิดก็ได้ แต่นี่พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในสังคมยิว พระเยซูคริสต์เจ้าก็เอาอาหารของชาวยิวนี่แหละ คือขนมปัง พระองค์หยิบขนมปังขึ้นมาตรัสถวายพระพร บิ คำว่าบิก็คือการแบ่งปัน sharing นะการแบ่งปัน บอกให้เขาเอาไปรับประทานอาหารเอาเอาไปรับประทานนะครับแล้วพระองค์บอกว่านี่เป็นกายของพระองค์ นี่เป็นกายของพระองค์ที่จะถูกมอบเพื่อท่าน พระเยซูคริสต์เจ้าพูดประโยคนี้ในวันพฤหัสบดี พอวันศุกร์วันรุ่งขึ้นพระเยซูคริสต์เจ้าถูกตรึงกางเขนเพราะฉะนั้นคำพูดของพระเยซูเจ้าในวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นจริงในวันศุกร์เลยก็คือว่ากายของพระองค์ถูกมอบบนไม้กางเขน ถูกมอบเพื่อท่าน และที่สำคัญประโยคสุดท้ายคือว่าจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด หยิบขนมปัง ถวายพระพรบิประทานให้บอกนี่คือกายที่จะถูกมอบเพื่อท่านจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิดเดี๋ยวประโยคที่บอกว่าจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิดนั้นจะเล่าให้พี่น้องฟังหมายถึงอะไร เสร็จแล้วพระองค์ก็หยิบถ้วยเหล้าองุ่น ดังที่ว่าไปแล้ว นะ <laughs> จงดื่มจากถ้วยนี้ นี่เป็นโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ ทำไมจึงบอกว่าพันธสัญญาใหม่ เพราะว่าในพันธสัญญาเก่านั้น เขาถวายลูกเลือดของแกะ เอาแกะมาฆ่า แล้วเอาเลือดแกะนั้นถวาย แต่สำหรับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระองค์เป็นลูกแกะปัสกาที่แท้จริง ลูกแกะนั้นเป็นพันธสัญญาเก่า แต่สำหรับพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นลูกแกะในพันธสัญญาใหม่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าโลหิตของเรานั้นเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ ที่หลั่งออกเพื่ออภัยบาป สำหรับคนจำนวนมากแล้วก็ตบท้ายว่าจงทำดังนี้